ปูพรมค้นหาเชิงรุกในสมุทรสาคร พบ 844 ราย ร่วมส่งกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติมารายงานสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 26 มกราคม 2564 ครับ วันนี้ผู้ป่วยรายใหม่ 959 ราย พบติดเชื้อในประเทศ 937 ราย พบติดเชื้อที่มาจากต่างประเทศ 22 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 14,646 ราย หายป่วยแล้ว 1,892 ราย ยังรักษาอยู่ 3,679 ราย เสียชีวิตเท่าเดิมนะครับ 75 คนนะครับ ผู้ป่วยรายใหม่ 959 รายนะครับ ติดเชื้อในประเทศ 937 ราย และก็มาจากต่างประเทศ 22 ราย มาดูกันนะครับในประเทศ พบติดเชื้อที่จังหวัดไหนบ้าง สมุทรสาคร 70 ราย กรุงเทพมหานคร 17 ราย สมุทรสงคราม 1 ราย และอุบลราชธานี 1 ราย จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะครับ 848 ราย พบที่สมุทรสาคร 844 ราย กรุงเทพมหานคร 4 รายนะครับ ที่สมุทรสาครพบเยอะก็เพราะว่าตรวจเยอะนั่นเองนะครับ การค้นหามากก็เลยพบมาก ที่สังเกตได้ก็คือค้นหาแล้วพบเนี่ย10%เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ การค้นหาไวพบไวเข้ารับการรักษาไวก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับ พี่น้องอสมครับ หมอชาติขอเชิญชวนพี่น้องอสมทุกท่านนะครับ ร่วมส่งกำลังใจให้กับครอบครัว ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีนะครับ และก็ขอให้ท่านปลอดภัยให้ท่านหายป่วย ให้มากลับมาแข็งแรงในเร็ววันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันส่งพลังใจให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ